ด่วน ชะล่าใจไม่ได้ครับ รัฐบาลไทยเตือนภัย โรคไข้ดิน หรือเมลิออยโดซิส โรคที่กำลังระบาดหนักในช่วงฤดูฝนนี้ ล่าสุดพบผู้ป่วยแล้ว 2,036 ราย เสียชีวิต 92 ราย อัตราการเสียชีวิตสูงถึง 4.52% ผู้ป่วยส่วนใหญ่คือเกษตรกรและแรงงานรับจ้างทั่วไป โดยเฉพาะในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ อาการเริ่มต้นคือ มีไข้สูง เหนื่อยหอบ และบางรายเสียชีวิตในเวลาอันรวดเร็ว โดยเฉพาะผู้ที่มีโรคประจำตัว เช่น เบาหวาน ไตวาย หรือดื่มสุราเรื้อรัง โรคนี้ติดต่อจากการสัมผัสดินหรือน้ำที่ปนเปื้อนเชื้อโดยไม่มีการป้องกัน ขอเตือนว่าอย่าลุยน้ำหรือเดินในท้องนาโดยไม่ใส่รองเท้าบูทและถุงมือ ล้างมือบ่อยๆ และหากมีอาการผิดปกติรีบพบแพทย์ทันที รัฐบาลกำชับทุกหน่วยงานเฝ้าระวัง พร้อมส่งทีมสอบสวนโรคลงพื้นที่ สุขภาพคนไทยต้องมาก่อนครับ ป้องกันวันนี้เพื่อไม่ต้องเสียใจในวันหน้า